สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับผม กับช่องพูดน้อยต่อยหนักนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมีแนวทางเลขดับบนครับผม ดับบนดับล่างเอาอยู่เด้อพี่น้องเด้อก็เป็นเพียงแนวทางครับผม ดับบนดับล่างเอาอยู่ตลอดปีพี่น้อง ใครที่คิดว่า มักเลขบนตัวนี้มันก็สิดับอยู่พี่น้องเลยไปกลับครับผม เลขดับไปกลับนี่พี่น้องงวดก่อนครับผม ดับบนนี่ครับผมเอาอยู่ครับผม แต่เลขวิ่งบ่ให้บ่เข้าเด้อพี่น้องกี่หัน ดับบนเอาอยู่ครับผม นี่ครับ สิบหางครับผม ไปกลับครับผมเลขดับครับผม สิบหางครับ เลขดับเอาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เลขดับเอาอยู่ แล้วก็งวดเมื่อกี้พี่น้องเอ้ยถ้าจับให้ พอดีผมไม่ได้จับให้ครับผม สามตัวแตกครับผม สามตัวบนเนาะพี่น้องเนาะหลักสิบหลักหน่วย สามตัวแตกผมบอกแล้วถ้าให้จับเอาครับผม ให้จับเอา หลักสิบหลักร้อยพี่น้องเอ้ยเข้าตรงๆเลยครับ หลักร้อยก็เข้า หลักสิบก็เข้าครับผม นี่ครับ มาเบิ่งครับผม หลักสิบหลักร้อยเมื่อกี้ครับผม กติ ลงไปให้เลยพี่น้อง หลักสิบหลักร้อย ลงไปให้แล้ว นะครับนี่ครับ นี่พี่น้อง หลักสิบหลักร้อยนะครับ หลักร้อยเข่าที่ห้าครับผมได้ศูนย์ได้สี่ได้ห้า หลักร้อยงวดเมื่อกี้ครับผมเข่าที่ห้า ส่วนหลักสิบ เข่าที่เก้าครับผมได้เก้ากับหนึ่งกับเข่าที่เก้าครับผม หลักหน่วย เจ็ดแปดห้าเข่าที่แปดครับผมเลขออกห้าเก้าแปดครับผมสามตัวแตกพี่น้องเลย ให้จับคู่เอาครับผมเนี่ยงวดก่อนครับผมอันนี้ของเก่าครับผม งวดนี้ผมก็ลงไปให้แล้วครับผมหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับผม สลับมือนี้ก็ สิมีเลขดับด้วยพี่น้องเด้อ เลขดับบนโดนอย่างเดียวล่างเป็นล่างบนเป็นบนพี่น้อง ดับบนอย่างเดียวครับผม มาเบิ่งกันครับผมว่าจะได้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ดับบนอย่างเดียวนะครับผมไม่เกี่ยวกับล่างครับ ดับบนเอาอยู่ ตลอดปีได้พี่น้องเลย บ่แม่นแค่งวดสองงวดครับผม ท้ายท้ายปีมันถึงจะหลุดปีหนึ่งมันสิหลุดอยู่ประมาณสองถึงสามครั้งแหละครับผม ช่วงท้ายๆปีครับ มาดูกันว่าจะได้ตัวไหนครับผมสำหรับ สูตรเลขดับบนครับผม คือเลขบนาลงทุนแหละพี่น้องเอ๋ย เลขดับบน บนอย่างเดียวเด้อพี่น้องดับบนออกล่างได้เด้อ เลขดับบน ตามสูตรพี่น้องเอ๋ยดับบน สิบชุด ดับบนสิบชุดนะพี่น้อง ว่าจะมีตัวไหนมั่งครับผม เลขดับเอาอยู่ ก็จะมี ให้เลขวิ่ง เด่นบนงวดนี้ครับผมเด่น เด่นบน เด่นบน เด่นบนวิ่ง วิ่งห้ากับหกเด้อพี่น้องเด้อ บนงวดนี้ห้ากับหกครับผม เลขดับบนสิบชุดครับผม นี่เด่นบนครับผมงวดนี้ครับผม เด่นที่ห้าพี่น้อง เด่นที่ห้าบน อันนี้มาเบิ่งดับครับผมบัดนี้ ดับไปกลับเด้อพี่น้อง ดับ ดับก็จะมี ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง สองสาม สองสาม สามสี่สี่สามไปกลับเด้อพี่น้อง สี่ห้าห้าสี่ ห้าหกอันนี้ดับบนเด้อครับผม ห้าหก หกเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดแปด แปดเก้า เก้าศูนย์ครับผม นี่ครับผมส่วนเลขดับครับผม เลขดับมีสิบหางครับผมไปกลับ เลขดับนี่ดับบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อดับบนอย่างเดียวนะครับผม เลขดับบนสิบชุดนี่ครับผมส่วนเลขเด่น เลขเด่นบน เลขวิ่งก็คือห้ากับหกครับผม จะเด่นให้ที่ห้า ส่วนดับ รับเอาอยู่ตลอดปีพี่น้องมีศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสอง สองหนึ่งสองสามสามสอง สามสี่สี่สาม สี่ห้าห้าสี่ สี่ห้าห้าสี่นะครับผม สี่ห้าห้าสี่ สี่ห้าห้าสี่แล้วก็ หกห้าห้าหก หกเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดแปดแปดเจ็ด แปดเก้าเก้าแปดนี่ออกไปแล้วครับผมตัวนี้เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ดับบนเด้อพี่น้องเด้อดับบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับผม ดับบนนี่ก็ออกล่างได้พี่น้อง ดับบนในนี้ออกล่างเลยเด้อพี่น้องเด้อ ในนี้ออกข้างล่างได้ครับผม นี่ดับบนอย่างเดียวครับผมเฉพาะตัวบนเด้อครับผม รัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะวันที่สอง วันที่สอง สองพฤษภาเนาะครับผม หกเจ็ดครับ นี่ครับผม ดับบนครับผม ก็ตามสูตรพี่น้องตามสูตร ตามที่ทำมาก็คือดับเอาอยู่ครับผมก็ลดต้นทุนเนาะพี่น้องเนาะเพื่อผู้ใดมักนี่ก็ไปซื้อข้างล่างได้ครับผม อันนี้ดับเฉพาะข้างบนไม่เกี่ยวกับล่างครับผมออกข้างล่างได้ ครับผมส่วนเลขเด่นก็มีห้า มีห้าเนาะพี่น้องหกนี่ย่านลงล่างครับผม หกนี่คิดว่าสูตรมันอยู่ข้างล่างครับ มาล่างครับผมหกนี่ครับผม นี่ครับผม ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ มาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางเลขดับเลขไม่น่าลงทุนครับผม ก็จะได้ลดต้นทุนได้พี่น้องเอ้ยเนี่ย มีเลขดับ ก็ดีอย่างหนึ่งครับผมเพราะว่าจะได้ลดต้นทุนพี่น้องผู้ผู้ใดมักก็ให้ไปซื้อข้างล่างเด้อพี่น้องอันนี้ ดับเอาอยู่ตลอดปีครับผม นี่ครับ เอาพี่น้อง แคปหน้าจอครับผมเอาไว้เบิ่งพี่น้อง เลขดับบนอย่างเดียวเลขบนาลงทุนแหละครับผมบนาลงทุนนะพี่น้องเนาะประหยัดเงิน นี่ครับผมแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเอาไว้เบิ่ง ถ้าชอบกะ ถูกอกถูกใจกะ กดแชร์กดไลค์เนี่ยครับผม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม แชร์ไปเยอะๆพี่น้อง เลขก็เข้างวดเมื่อกี้ก็สามตัวตรงๆครับผมแต่ผมไม่ได้จับให้ครับผม งวดนี้ก็ลงให้แล้วครับผม หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยข้างบนนะครับผม ว่ามันสิเดินต่อคือเก่ามันสิสามตัวแตกอีกบ่ครับผม ก็ตามนี้เลยพี่น้องคลิปนี้ครับผมก็เอาไปเป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นเลขดับนะครับผม เลขดับครับผมสิบหางไปกลับครับผมเป็นยี่สิบหางครับผมไปกลับครับผมเป็นยี่สิบหางเด้อพี่น้องเด้อ ไปกลับเป็นยี่สิบหางอ้าว ก็ตามนี้เลยพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม เดี๋ยวดับล่างเดี๋ยวจะลงให้อีกทีหนึ่งครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ